สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับสาวกซีรีส์เจ็ดห้ามพลาดนะครับใครที่รอคอยเจ้าตัวนี้อยู่นะครับวันนี้จัดให้เต็มตาเต็มใจแน่นอนนะครับอยู่ข้างผมนี่แล้วนะครับคือเจ้า Bmw นะครับ series เจ็ดนะครับ E สามสิบแปด นะครับ เจ็ดสามศูนย์ ไอ เอ นะครับตัว Minorchange นะครับรถสวยใสสภาพพร้อมใช้ขับไปดูหล่อแน่นอนถ้าไม่เชื่อเหรอเรามาดูกัน
ปีรถอ่ะปีรถ
ปี สองพัน
เออ บอกอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
มาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับเจ้าคันนี้นะครับเป็นปี สองพัน นะครับโฉม Minorchange แล้วนะครับข้อแตกต่างชี้ชัดเลย
นี่ไฟมันจะเป็นขยักอย่างนี้ ถ้าเป็นตัวแรกมันจะเป็นเรียบ
อ่าง่ายๆนะครับ
ใช่
บอกเลยครับว่ารถนะครับทรงหล่อมากๆนะครับสีสันนะครับเงาฉ่ำสดสวยนะครับล้อนะครับทำไมถึงดูดีขนาดนี้นะครับเป็นล้อของซีรีส์เจ็ดเหมือนกันนะครับจาก อี หกสิบหก นะครับใส่แล้วลงตัวดูหล่อดูมีมิติรถที่ดูทันสมัยขึ้นมาเลย
ใช่ เพราะว่ามันใส่แล้วมันดูเต็มเนี่ย แล้วสิ่งที่ได้มาอีกอย่างนะ คือแม็กโรงงานได้ความแข็งแรงแน่นอน
อ่า น่านี่แล้วดูทรงรถดูคมสันให้ดีนะฮะนี่ครับปิ้วผมบอกเลยว่า <coughs> หล่อจัดแน่นอนคันนี้อยากนั่ง
ใช่ แล้วถ้ามองทะลุอย่างนี้ไปนะ จะเห็นเลยว่าฟิล์มเป็นสีเขียวด้วย สวยเลย
โอ้โหกระจกสองชั้นฟิล์มเขียวอีก
ใช่
หล่อจัดขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับติดสติกเกอร์อย่างนี้นะครับเจ้าของเก่าน่าจะเป็นราชการ
อันนี้เราไอสัญลักษณ์สี่เหล่าทัพไง
อ่าใช่
ของนักเรียนเตรียมทหารนะ
คันนี้นะครับต้องเรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้จริงๆนะฮะแต่บอกเลยครับว่าเปิดราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับรถใช้งานได้จริงแชร์ขับได้ทุกวันนะครับจะเก็บสะสมก็ได้ผมบอกเลยคันนี้ดูหล่อมาก
ใช่ และ อี สามแปด ตอนนี้เริ่มก็เริ่มหายากนะ
ใช่ใช่สภาพสวยๆ
ที่สภาพสวยๆแบบนี้ด้วย
และนี่เลยบอกเลยตัวนี้คนเล่นกันเพราะมันเป็นตัว Minorchange
ใช่
มาดูด้านบั้นท้ายกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกว้างๆแบบนี้นะครับมาพร้อมท่อแต่งออกคู่โอ้โหดูวัยรุ่นขึ้นมาเลยด้านท้ายเป็นยังไง
โอ้โหเฟี้ยว อ่านี่ผมเปิดจากรีโมทให้ดูนะครับ นี่
เออ โอ้โหเก็บของได้เยอะนะเนี่ย
ใช่
โล่งๆสะอาดตานะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับน้ำมันล้วนนะครับไม่ติดแก๊สนะครับนี่ล้ออะไหล่เดิมอยู่ครบนะฮะ และที่สำคัญครับออปชั่นที่ขาดไม่ได้ครับ
นี่เบาๆเบาๆเบา
โอ้โหระบบดูดดูดแรงด้วย
ๆใช่
มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์เดิมนะครับเป็น วี แปด เสียงเล้าๆนะครับ สามพัน ซีซีนะครับโอ้โหผมบอกเลยมันบึกบึนมันดูสมสมกับฐานะรถอะ
ใช่เวลาขับมันจะรู้สึกแบบรถมันทรงพลังอ่ะ
ใช่บอกเลยครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับน้องอุ้มขับกลับมาจากนครราชสีมาโคราชบ้านเองนะฮะ
ใช่เดินทางไกลกลับมาเลยแหละ
อ่าแน่นอนอย่างนี้เอาละครับเราเริ่มดูภายในนะครับแน่นอนสไตล์ Mega Moto นะครับเริ่มที่แผงประตูฝั่งซ้ายนะครับแผงประตูเดิมหนังเดิมทีมลายไม้เดิมโชเกะ
เดี๋ยวดิขอโชว์นี่ก่อนนี่
อะไร
ไฟนี่ ติดนะไฟเสาสีแดงนี่แล้วข้างล่างก็ติดเนี่ยอยู่ไหนฮะอ๋ออยู่นี่
นู่นตรงนั้นก็ติด นี่นู่น
อยู่นี่ติดนะครับแล้วก็นี่เก๊ะ
อ่ากระจกไฟฟ้าครับ
อยู่
นี่ครับเป็นระบบออโต้ด้วยนะครับกระจกสองชั้นนะครับ
สอง สองชั้นด้วย
แถมเป็นกระจกเขียวเนี่ยมันดูหล่อนะ
ใช่
อ่ะเอาขึ้นครับ เอาลงอีกสักที แล้วต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม มาต่อกันที่เบาะนะครับนี่ครับเบาะเดิมนะครับโอ้โหหนังเดิมนะครับเงาเงาสวยๆเลยนะครับฟองน้ำแน่นๆนะฮะน่านั่งมากๆไม่มีแตกไม่มีขาดระบบไฟฟ้าเป็นยังไง
ครับเริ่มจากเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลัง กระดกข้างหน้า นะฮะ กระดกข้างหลัง พนักพิง นะแล้วก็หัวหมอนนะครับนี่ครบทุกทิศทางครับ
มาต่อกันที่คอนโซลครับท่านผู้ชมครับคอนโซลเดิมนะฮะสวยๆนะครับแผงแอร์นะครับสวยๆไม่มีแตกไม่มีหักนะครับดูให้เต็มตาเลยนะฮะวิทยุนะครับโอ้โหพร้อมฟังนะครับนี่ครับช่องเก็บเหรียญเดิมนะฮะอยู่ครบนะครับหมุนได้ปกติครับ นี่ครับ control แอร์นะฮะครบเลยเกียร์ออโต้นะครับนี่นี่นี่กดปุ๊บเปิดปั๊บนั่น มาดูทางด้านฝั่งคนขับกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนแผงประตูนะฮะแผงประตูเดิมปุ่มสั่งการเดิมทุกอย่างเดิมเอี่ยมสวยทีมลายไม้เงาเงานะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับไฟประตูติดครบ
นี่ขอเริ่มจากตรงนี้นี่มุมแดง แล้วก็มุมตรงประตูล่างนี่อยู่ครับ
เก๊ะ
เกะอยู่นี่
อ่า memory ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ มาต่อที่กระจกไฟฟ้าครับ
อ่ะ ลง ขึ้นเป็นสองชั้นเหมือนกันนะครับ อ่ะลงอีกที แล้วก็ปรับขวา ขวา ซ้าย ขึ้น ลง นี่ใช้ได้ปกติครับ
มาต่อกันที่เบาะคนขับเลยครับท่านผู้ชมครับไม่เสียเวลาครับดูเลยเป็นไงครับเบาะเดิมหนังเดิมนะครับฟองน้ำยังแน่นๆอยู่ครับไม่มีแตกไม่มีขาดระบบไฟฟ้าเป็นยังไง
ครับผมเริ่มจากเดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกหน้า แล้วหลัง กระดกหลังแล้วก็พนักพิง พนักพิงเสร็จแล้วก็ต้องหัวหมอน นี่ครับครบครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมครับพวงมาลัยนะครับเป็นระบบ Airbag Multi Function นะครับพร้อมใช้แน่นอนครับคอนโซลเรือนไมล์ครับเลขไมล์นะครับ สองแสนสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับคอนโซลด้านบนก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับรบกวนท่านผู้ชมดูอีกอย่างหนึ่งนะฮะนี่ครับตากล้องดูนี่นะครับผมเมื่อกี้ผมลืมเปิดให้ดูนะครับที่วางแก้วเดิมนะครับโอ้โหนี่ครับอยู่ครบไม่หักเลยครับ
ส่วนใหญ่ตรงนี้ชอบหักกันนะ
ใช่ใช่บอกเลยสภาพนี้เยี่ยมไปเลย ถึงที่นั่งผู้โดยสารกันแล้วนะครับแน่นอนสไตล์เรานะครับเริ่มที่แผงประตูนะฮะหนังเดิมนะครับแผงประตูเดิมนะครับนี่ครับเก๊ะนะครับอยู่ครบนะครับไม่หักนะฮะม่านมีไหมไม่ต้องถามก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลงให้ดู
อ่า
ปลดลงงี้
อ่า
นี่แล้วก็ดึงออกตึ๊กงี้
อ่า ยากตรงไหน
ไม่ยากไง
เออนั่นแหละดิอ้าวกระจกไฟฟ้า
อ่ะลง
เป็นกระจกสองชั้นนะครับดูซะ
ใช่สองชั้นเหมือนกันแล้วก็
ถ้าสามชั้นก็หมู
<laughs> พี่ไงหมูอ่ะ
เออ
แล้วก็นี่ด้วยเกนี้
เปิดให้ดูแล้วไง
ดูแล้วอ๋อเหรอขอโทษ
อ่ามาถึงฝั่ง มาถึงฝั่งนี้นะครับนี่ครับม่านอยู่ครบนะครับเดี๋ยวลงเลย มันยากตรงไหนเนี่ยบอกผมทำไม่ได้ เนี่ย โอ้ตายนี่ครับเกะอยู่ครบนะฮะกระจกไฟฟ้าครับเป็นระบบออโต้ด้วยครับ สองชั้นเช่นกันนะครับ ชอบมากเลยพอมานั่งคันนี้กระจกภายมันเป็นกระจกสีเขียวอ่ะมันสวย
ใช่
อ่ะมาต่อที่เบาะครับที่นั่งครับ เบาะเดิมหนังเดิมนะครับนี่ครับไม่มีแตกไม่มีขาดสวยๆเรื่องความเย็นไม่ต้องพูดถึงนะครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะฮะ
เย็นเจี๊ยบ
ที่วางแขนอยู่ครบนี่เป็นยังไง เปิดปึ๊บนี่ไม่หักครบนะครับและที่ขาดไม่ได้โชว์เลย
ปุ่มอยู่ไหนอยู่นี่
นี่มาหลังไฟฟ้าไง
อะไรปุ่มม่านไฟม่านไฟฟ้าครับ
โอ้ตายตาย
นี่ ขึ้นแล้วก็ลง
ถ่ายมากี่คันแล้ว
ครบ
ครบ
เอาจะโชว์อะไรเมื่อกี้จะเปิดปิดไฟอะไรให้ดู
อ๋อ
อ๋อเปิดตรงนี้
นี่ไง
นี่ดูตรงข้างหลังนี่นะครับนี่นี่ ไหน นี่ตรงมุมเสานี่เปิดตรงคนขับได้แล้วมันจะเป็นชุดที่ติดกับพร้อมตรงประตูครับดูตรงประตูหน้าก็ได้ อ่ะพี่บอสมากดให้หน่อยดิ
อ่าแป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึง <coughs> กดปุ่มไหนครับน้องอุ้มครับ
กดตรงกลางครับมันจะคุณนี่อ่ะเนี่ยติดอยู่ดับเปิดเนี่ยเห็นครับ control ใช้ได้ปกติครับ
เอานะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กดตรงไหน
โอเค กดตรงนี้ไง
ตรงกลาง
เออ เออ
เหมือนตากล้องแกล้งนะวันเนี้ย
เอาอีกทีดิ
พอแล้วทดลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแดดกำลังแรงเลยอุ้มเอาม่านหลังขึ้นดิอย่างแรกเลย แดดกำลังร้อนๆแบบนี้นะครับ เจ้าซีรีส์เจ็ดนะครับ เจ็ดสามศูนย์ ไอ เอ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าภายในนะครับโอ้โหดูสวยนะครับสมบูรณ์นะครับแฝงได้อารมณ์สปอร์ตหน่อยนะเพราะมันได้สีดำนะ
ใช่
อ่าแล้วนี่ครับดูที่วางแขนนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ครบๆนะฮะนี่เป็นไงเปิดเก๊ออกมานะครับโล่งๆนี่ครับกระเป๋าพยาบาลเดิมนะฮะ อ่าอยู่ครบนะครับอุ้มเปิดไฟหน่อยเซ่
อ่ะนี่ นี่อันนี้ไฟใหญ่ไฟเล็กลองเปิดไฟเล็กให้ผู้ชมดู
อ่า
ไฟเล็กข้างหลังอ่ะ
นี่ไง
ไหนอะอ้าวทำไม
ก็นี่อ่ะ ข้างนู้นก็เปิดได้ครับอุ้ยท่านผู้ชมโทษครับ
อันนี้คือสั่งเปิดจากข้างหน้าเหรอ
ไม่ไม่ใช่ใช่ไฟเล็กต้องเปิดเอง
ไม่ใช่กดเอง ไฟเล็กเปิด อ่ะ
อ๋อ
ส่วนไฟใหญ่ผมจะเป็นคนเปิดให้
อ่าโอเค
อ๋อ อันนั้นคือเปิดจากข้างหน้าได้
ใช่
โอเค
เหมือนกันข้างหน้าไฟเล็กก็เปิดตรงนี้ได้แยกนี่ไฟเล็ก
อ่า
แยกไป แล้วก็วิเครื่องเสียงวิทยุนี่ เสียงก็โอเคนะใช้แบบผมว่าฟังแบบกำลังนุ่มนวลอ่ะอันนี้ผมต่อจากโทรศัพท์
ฟังเพลินๆน่าหลับมากตอนเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวรอลงแป๊บนึง
นี่ชอบมากเลยไอ้ตรงเกะใส่เหรียญเนี่ยลองดันเอาดิ
ใช่ไหม เวลาเก็บไงข้างด่วนดึง
เออเท่นะ
ง่าย ยังล็อกดีอยู่เลยนะ
ช่วงล่างนะครับยังแน่นๆนะครับผมนั่งนะครับยังไม่รู้สึกเด้งเลยนะฮะ
ผมว่ามันเท่นะใครที่เคยดูเจมส์บอนด์นะศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่าสมัยที่เป็นเพียร์สบอสแนน
Tomorrow never die
อ่า โคตรเฟี้ยวแต่ว่าตัวนั้นมันเป็นเจ็ดอะไรนะเจ็ดสี่ศูนย์มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
ขับจากมือถือจำได้เลยภาคนั้นน่ะ
ใช่แต่ก็ body นะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก
อ่า
kick down นะครับ นี่เสียงกำลัง วี แปด
โอ้โหเสียงมันเล้าอ่ะ
นะครับเป็นเกียร์นิ่มๆแล้วก็คือคันนี้จะมีระบบอันนี้อย่างหนึ่งก็คือเป็นโหมดสปอร์ตนี่พอเราขึ้นปุ๊บก็จะไฟขึ้นหน้าจอมันก็ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ S นี่อันนี้ดับเห็นไหมผมผลักเป็น S ขึ้นมันก็จะลากรอบเกียร์ยาวขึ้น
โอ้
มันจะตืดขึ้น เห็นไหมรอบมันจะลากยาวขึ้น
เฮ้ยรอบรอบมันดุมากเลยนะ
ใช่ก็คือแบบใครว่าซีรีส์เจ็ดอืดอ่ะแต่ขับคันนี้บอกเลยมันได้อรรถรสมากวูดวูดเสียงแบบวีแปด
เสียงเครื่องมันได้ไง
ใช่
ได้ข่าวคันนี้ไปรับซื้อจาก เอฟ ซี โคราชมา
ต้องกราบขอบพระคุณตรงนี้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี คนนี้นะครับน่ารักมากๆนะครับติดต่อมาขายรถนะครับแล้วบอกเป็น
ใช่
เอฟ ซี ผมนะครับกราบขอบพระคุณตรงนี้เลยนะครับ
ก็คือลูก
ฝากติดตามกันต่อไป
ใช่ก็คือจะบอกลูกค้าคนนี้เขาติดต่อมาทางร้านว่าแบบเป็น เอฟ ซี ร้านเรานะเขาอยากแบบอยากขายให้เราอะคือแบบไปถึงหน้างานลูกค้าน่ารักมากดูแลผมดีมากเพราะผมไปจากกรุงเทพไงแบบหาข้าวหาน้ำให้กินแบบโอ้โหใจดีมากขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากลูกค้าน่ารักมากๆแล้วแบบแบ่งรถให้เราได้เอามาขาย
อืม
ขอบคุณมากเลยลูกค้าวันนี้
พี่ก็พาไปอาบน้ำไหม
ไม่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 
อ้าวรีบรีบรีบเลยนะ
แล้ว แล้วคือวันนั้นน่ะพี่เขาอ่ะจะต้องแบบมีธุระแบบไปเพื่อไปแบบรู้สึกวันนั้นจะเป็นกิจกรรมวิ่งมั้งแล้วแบบผมมาไปสายพี่เขาก็นั่งรอนะแล้วแบบไม่ว่าแบบ ไม่ว่าอะไรผมเลยแบบใจดีมากแบบลูกค้าน่ารักสุดๆลูกค้าคนเนี้ย
คือจริงๆถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอุ้มคนโดนด่าแล้วนะ
ก็คงงั้นแหละ
<laughs> ต้องกราบขอบพระคุณอีกทีนะครับคุณพี่ครับ
ที่เป็น เอฟ ซี เลย
ใช่ที่เป็น เอฟ ซี นะครับฝากติดตาม
แล้วก็รถสวยมาก
ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่
เย็นแน่นอนนี่โอ้โหตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้ผมบอกเลยผมนั่งเพลินมากคันนี้ช่วงนี้มีแต่รถสบายๆให้ผมนั่งนะ
ใช่เครื่องเสียงอีกทีฟังเพราะๆ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Bmw นะครับซีรีส์เจ็ดนะครับ E สามสิบแปด นะครับ เจ็ดสามศูนย์ ไอ เอ สุดหล่อพร้อมใช้คันนี้พร้อมเดินทางนะครับพาทุกการเดินทางของท่านเหนือระดับแน่นอนนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตเปิดราคาแบบแบ่งๆกันไปใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วกันนะครับขออนุญาตเปิดราคาที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับหรือติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะฮะขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
เริ่มเหนื่อยเทคเยอะ
อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับเพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ